พระคาถานี้เป็นคาถาของอาจารย์มีกรุงเก่า สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นคาถาที่อาจารย์มีบริกรรมนำพาบุตรหลานและชาวบ้าน หลบหนีพม่ามาได้อย่างปาฏิหาริย์ ใช้ภาวนาเป็นนะจังงัง สะกดศัตรูหรือผู้คิดร้ายให้อ้าปากไม่ออก มือเท้ายกไม่ขึ้น ทำอันตรายเราและบริวารมิได้เลย บทพระคาถาว่าดังนี้ นะจังงัง นะหิจังงัง นะบังตัง นะบังจิตตังนะ โมหิจังงัง โมบังตัง โมบังจิตตังโม พุทหิจังงัง พุทธบังตัง พุทธบังจิตตังพุทธ ทาหิจังงัง ทาบังตัง ทาบังจิตตังทา ยะหิจังงัง ยะบังตัง ยะบังจิตตังยะ